เลือกแล้วเอาแปลงนี้แหละพรีเมียม ถูกใจ
ถูกใจถูกใจบาริสต้า
อ๋อมาเอ่อคือมีแลกแปะเลือกแปลงด้วยใช่ไหมครับ
เนี่ย
ไม่เขาแซวเฉยๆเขาแซวเขาแซว
แล้วแต่คนนี้
อ๋อ
แล้วแต่คนนี้เขา
อันนี้ลองชงฮันนี่ให้ดูนะครับ
อ๋อนี่ไงที่ว่าเตาที่พี่เขาบอกว่าไว้
อืม ใช่ใช่ใช่
เล็กๆอะครับอืม
อืมคือแบบว่าไม่ต้องไปซื้อเครื่องชงแพงๆเนาะคือดัดแปลงเอาเองสุดยอดมากเลยอ่ะ
อ๋อเหรอเขาความดันเขาได้เขา
เพราะว่า
อืม
เปิดเข้ามา
ไอ
ใช่ใช่เขา
เลย
เพราะว่าถ้ากาแฟดีๆอ่ะสกัดยังไงมันก็อร่อย
เปิดความดันนะ แรงดันนี้เรา
ครับ
ตั้งยังไงคะ
ไม่
มันจะขึ้น
ความร้อนได้
มันก็ได้ก็
เอง
แรงมันจะเกิด
ไอ
แรงดันก็
ความแรง
ไอมัน
มาเอง
ดันครับ
จะขึ้นมา
อ๋อ
แต่เอาตามตรงก็คือเราไม่มีตังค์ซื้อเครื่องแพงๆ
โอ้ยดี
ไม่แต่อันนี้คือแบบมันเก๋กว่าอีกเนาะ
นี่แหละกายนี่แหละความ
เรื่องเยอะไม่ได้
ของเออ
เก๋
เรื่องเยอะไม่ได้เพราะว่าเราไม่มีรายได้
อันนี้คือเลิศอันนี้คือเลิศอย่างของแท้
เออนี่คือ
เอาเนี่ยออกวุธ
นั่นแหละก็จะชวนลุงหวังอยู่นี่ว่าแบบว่า
อืม เลยบอกว่าเนี่ยเลือกนี้แล้วเลือกแปลงนี้แหละ
เออ
เอาเอาขั้วตรงนั้น
กลัวลุงหวังนี้ต้อง support ไปเลยเราไป
มีเวลาให้กัน
แอน
สากลเลยนะเรา
อย่างเขาอยากทำอะไรก็
เขาบอกแล้วเอาข้างหน้าก่อน
ให้เขา ให้ทำไปใช่แกแล้วแกทำจริงๆ อย่างอย่างตอนนั้นแกบินเงี้ยบินพารา
น้ำ น้ำอ้อยมา
อืม
อยากบินเหรอ แกก็ก็จนก็บินขึ้นได้จนได้บิน
อ๋อมีพารามอเตอร์ด้วยโอ้เก๋ไปอีก
มี
โอ้โห
ปล่อยปล่อยเลยค่ะ
เออ
ยังยังยังครับ ผมทำนาตรงเนี้ย
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้บินไหมนี่
ทำเป็นรูปในหลวง
อืม
อ่าเป็นรูปในหลวงเออ
อืม
นะยังยังผมขายของกัน
แล้วพี่ต้องวาดก่อนไหมครับ
บิน
เวลาจะทำเนี่ยครับ
เออ
แกมี skill
โอ้เจ๋งมากอ๋อ
แปลงนั่นนะครับแปลงที่ตัดหญ้านะครับ
แล้วพี่วาดยังไงอ่ะ
ผมก็ปัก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 ไม่รู้หรอกว่าจะเป็นภาพเราแค่
อ๋อ แล้วก็เอาโดรนถ่าย
อ่ะบินค่ะบินพาราขึ้นไปถ่าย
ไม่ผมขึ้นไปถ่ายเองครับพารามอเตอร์ครับ
เอาบินพารามอเตอร์
ใช่
นี่ถ่ายเองครับถ่ายเอง
ถ่ายเอง
ปลูกเอง ถ่ายเอง นักเลงมองหน้าครับ
อืม
โอ้
เออ
โอ้โหเก่งมาก
คือคือแกอยากทำอะไรแกปล่อย
อันนี้ปีสองปีสองปีสองเปลี่ยนข้าวครับภาพก็เลยไม่ค่อยชัดผมว่าจะทำให้เหมือนกว่านี้ผมว่าดูมัน curve มันได้เฉยแต่ว่าอยาก
ปล่อย อยากอยากเป็นตากล้องก็ปล่อยให้ไป
แต่ปลูกข้าวใช่ไหมปลูกข้าว
เออ
ปลูก
ไปจน
เป็นรูป
ข้าวครับ อันนี้นาข้าวครับ
อ่า
ไป
ไอ
เป็นรูป
จนไปจนอำเภอ
ไอสี
ในหลวง
เขาถามให้ค่าแรงบอกไม่ได้แต่แบบอยาก
เขียวอ่อนนี่เป็นข้าวมาหอมมะลิ
อยากคืนอะไรให้บ้าน
อืม
สีเข้มนี่เป็นไรซ์เบอร์รี่
เกิดของตัวเอง
อ๋อ
แล้วก็ที่ที่ดีใจที่สุดคือเขาคัดเลือกได้ไปถ่าย
ปลูกให้สลับให้เป็น
เก่งมาก
รูปใน
ครับ
เลยอ่ะ ไอเดียดีมากเลย
เอ่อสวรรคตของในในหลวงรเก้าของเราคือ
ครับปีที่สองก็มี
อืม
โอ้ยได้โกนหนวดวันนั้นได้ผัวใหม่
เดี๋ยวผมค้นให้ดูครับ มาแล้วครับแรงดันมาแล้วครับ
วันนั้นได้ผัว
อ่า
เอาแรง
ใหม่
ไม่ถึงสองบาร์นะครับ
ดันมาแล้ว
ทั้งโกนหนวดทั้ง
แต่ไม่ถึง
แรงดันมาแล้ว
ตัดผมอย่างหล่อใส่สูท
สองบาร์ครับแต่ว่า
มันต้องสองบาร์พอดีใช่
แต่ว่าก็
บอกว่าอ่ะได้
ไหม
จริง ๆมันต้องเจ็ด
ผัวใหม่ ห้าปีแล้ว
แปดเก้าบาร์สิบ
สิบ
อ่าอ่าอ่าอ่
บาร์นะมันถึงจะได้
แต่ไม่เป็นไรครับมันเดี๋ยวนู่นมัน
า
เดี๋ยวมันจะร้อนไป
ผมกลัวระเบิดก่อนครับ
ใช่ใช่
อ่าอ่า
ค่ะ
เอา
เนาะ
แล้วก็ไขใช่ไหมโอ้ยอันนี้ก็เหมือนเชื่องชงระดับโลกเลยเธอดูเก๋มาก
ระเบิดก่อน เนี่ยแค่นี้ก็โอเคแล้ว โอ้ เนี่ยเขาเรียกว่าไฮบริดแล้วเนี่ย
ปังมากปังมาก
มอกกาโซเนี่ยมอกกาโซ
โมกาโซ
มอกกาโซ่อะ
เออมอกกาโซ
เออเก๋ไหมเก๋ไหม
แต่อย่างโคือมั่ว
เออ นั่นสุดยอด แต่แกบอกว่าขนาดเครื่องเป่าแกก็จะทำให้ไม่เหมือนคนอื่น เครื่องฝัดเครื่องอะไรของแก
เดี๋ยวแค่คิดนะครับเดี๋ยวทำ
เออนั่นได้ได้ถ้าเราคิดได้มันต้องทำได้
ดูแล้วทำ
ใช่ไหมมอคกาโซมันเอสเปรสโซ่กับมอคค่าต้อง
เออ
มอก
เอสเปรสโซ่บวกมอคค่ามอคคาโซ่อ่า
มอกกระโซ่
เอซ่า
อย่างนอโซโซนะ
เอชชา
อืม
มอคค่าเอชชา
ฟองได้ไหมตัวมาดูสิ
ได้อยู่นี่
เก่งมากเก่งมาก
แรงดันน้อยฮะรสไม่รู้รสชาติได้ไหมต้องให้อาจารย์ชิมครับ
มัน อืม
อืม
แค่นี้ก็เจ๋งแล้ว แค่นี้ก็ไม่เหมือนใครแล้ว
อืม ดู process ก็สุดยอดแล้วนะอืม
เออ
นี่ฮะออกบูธได้เลยเครื่องนี้กับเครื่องไอตัวคั่วนะครับ
อืม
ออกบูธได้เลย
อืม นี่ไงนี่ไงสพตามเชิญแล้ว
เดี๋ยวลุงหวังจะทำหม้อ ทำหม้อแบบเล็กๆนะต้องแบบว่าเนาะเออ
ค่ะค่ะ
เอ้ยเอาใหญ่เดี๋ยวไม่พอขายครับ
เอาคนสวยๆแต่งสวยๆไปคั่วกับบาริสต้าสุดหล่อเออ
อาจารย์ลองชิมให้หน่อยครับอันนี้ฮันนี่
อืม
เอาลูกสาวไปแล้วกัน
อ๋อ อ๋อ ไม่ใช่ที่เราเนี่ย นี่เขามีลูกสาวแล้ว
อ๋อไม่ ผมว่าอันนั้นมัน
มีลูกสาว
รู้แล้วว่ามันเปรี้ยวมากครับ
มีลูกสาวค่ะ
อืม
น้องเขาชงไม่ขึ้นเลยอะ
อืม
แซวตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
เอาตัวขอ เอาแบ่งมามั่ง แบ่งให้เขานิดน้อง
เลี้ยงตัวไว้เหรอ
บ่เอาเยอะเลย
เอาอีกไหมครับ
กำลังวัยรุ่นกำลัง
พอแล้วครับ
เอาเอามาเอาเอา
อารมณ์ดี
ชงชงชงคนเนี้ยโดน
มัน มัน
มามาอีกเออ
แซวมันกว่า
มันมันเปลี่ยนเหมือนไม่แล้วมันเปลี่ยนเปลี่ยนกาแฟได้เหมือนเครื่องเลยแล้วก็ชงต่อได้เลยครับ
ได้ได้ อ๋อมันคือต่อไปอ๋อเหรอ
เหมือนมัน ใช่ครับ
โอ้เยอะเยอะอะชานเอาไหมเดี๋ยวแบ่งแบ่ง
ไม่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 ไหวแล้วครับ
นี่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 ของพี่นี่
เดี๋ยวจะแบ่งเอามาเอามา เดี๋ยวแบ่ง
หนักแล้วหนักแล้ววันนี้
หนักแล้วหอม
ถึงบ้านแล้ว
มอคคาโซของว่า เอาคุณชูเอา
มอกมอกมอกกาโซ
เอาพี่ชูมา
มอกกาโซ
นี่นี่พี่ชูเอาเทใส่นี่ให้แล้ว พี่ชูเอาแก้วนี้เลย
มอกกาสั่งมอกกาสั่งไงผู้สั่งผู้สั่งมอกกาสั่ง
โอ้กลิ่น กลิ่นมันเข้มมากกลิ่นขมไหมกลิ่นขมไหมรสขมไหม
อาจจะใส่กี่กรัมนะครับ เมื่อกี้ใส่ไป
ใส่กี่กรัม
ไม่ได้ชั่งครับ น่าจะน่าจะไม่เกิน
เรามี PDS
น่าจะประมาณแปดเก้ากรัมครับ
แปดกับเก้า
ผมผมเคยชั่งประมาณแปดหรือเก้านี่แหละครับ
ขมมาก
ผมมากเลย
อันนี้คั่วเข้มเหรอคะ
ไอ้กลางค่อนเข้ม
อ๋อ
พี่พี่อยากดูว่า
กลางค่อนเข้มครับ
extract เท่าไหร่
ขมมาก
ก่อน
ขมมากเลย
กลางค่อนเข้มน่าประมาณแปดเก้ากรัม ไม่เกินเก้าครับ
อ๋อที่ตัวเองคั่วเข้มอ๋อว่าอยู่ว่าอยู่ทำไม มันไม่มันไม่ใช่คั่วเหมือนเมื่อเช้า
มัน อืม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 ใช่ใช่ผม
อืม
กลิ่นขมก็มาเลย
เมื่อเช้า นี่เดี๋ยว เดี๋ยวต้องให้โปรไฟล์เจ้ไว้อะแล้วก็เดี๋ยวให้ให้ส่ง
อืมอืมได้
อยาก
ให้พี่เขาเนาะ
อยากได้โปรไฟล์
ได้ได้ได้
เออเพราะว่าโปรไฟล์ที่คั่วให้เมื่อเช้าอะเผื่อเผื่อได้ลองเล่นดูเนาะ
เอาโปรไฟล์ให้ อืม เอาแบบนั้นใช่ใช่ ใช่ใช่เขาใช้ไปปรับเอาเนาะ.